สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะได้รับสายด่วนจากปู่ป่าช้าครับพี่น้องครับ ปู่จะมาให้แนวทางครับผมอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ครับพี่น้องครับหลังจากที่ปู่ให้อ่าน้องอูไปตั้งแต่ตองวดเด้อครับพี่น้องครับผมครับงวดว่หัน ปู่ก็ให้ แนวทางกับน้องอูครับพี่น้องเนาะ ห้าเจ็ดแปดเม็ดเดียวครับผม ตัดเด่นในทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องเลขปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขปู่กันเลยครับ ปู่ครับ เก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่อ่าป่าช้าครับผม
จ้า โอเค
ครับ
เจริญพรโยมตอนนี้มาฮอดวัดห้วยขาแจ้งผีปราสาทห้วยขาแจ้งแล้วเด้อ
อ๋อ ครับปู่
แต่คงติดตามจาก YouTube เอ่อ ของอูน้ำชัยไปแล้วล่ะเพราะว่าเดินทางไปอยู่
ครับ
วัดหลวงปู่สวงอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษไปปฏิบัติในธรรมในน้ำเพิ่นลงไปทำไปประเทศเขมร เอ่อเป็นเวลาเจ็ดมื้อแล้วก็เดินทางกลับแล้วโดย
โอ้ครับผม
โดยทางเท้าแล้วก็มาฮอด เอ่อด้านคุณทศเพิ่นแล้วไปหาเป่า
ป๊าดสาธุครับปู่
เอ่อแล้วฮอดเรียบร้อยแล้วนอนน้ำกระท่อมริมทางไปแต่ละคืนนี่
ครับ
เอ่อคงสิเจอหลายๆอย่างนะจังซี่บัดนี้มาหันใส่
ครับ
หวยไทยเด้อ
ครับปู่ครับ
นะ หวยไทยตั้งแต่ต้นงวดแล้ววันที่สิบเจ็ดต่องวดเนาะ
ครับปู่
ได้ออกอากาศของรายการอูน้ำชัยไปแล้วก็มีคนโทรมาถามหลายอยู่ดอก ว่าแน่นอนบอกงวดก่อนก็ถือจะได้เครื่องเดียวก็ละเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะ
ห้าเจ็ดแปดตะปูให้บ่ครับผม
วันนี้ ให้แม่นให้หาเจ็ดแปดงวดงวดให้อูน้ำชัยออกงวดวันที่สิบหกแต่วันนี้มาเขาจะว่าได้เครื่องเดียวเขาจะเลย
ครับ
เอ่อบอกสุฟังเลยล่ะบัดนี้ กาตกมาฮอด มื้อนี้งวดนี้ก็เลยออกอูน้ำชัยอีกแหละแต่ว่าบัดนี้ก็ยังยังยืนยันตัวเก่าอยู่เด้อโยมเด้อบอกเอฟซีแน่
ครับผม อ๋อ ตั้งแต่ตองวดเด้อครับผมปู่ให้มา
เออถ้าตองงวดวันที่สิบเจ็ด
ครับ
ธันวาคมบทตองงวดเลขตัวเก่าอยู่คือเก่าละห้าหกสี่ ตัวเก่าเลย
ห้าหกสี่ครับผม
อ่าห้าหกสี่แล้วบัดนี้เฮาตัดเลนหกสี่เนี่ยมันก็เลขเก้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นเก้าสี่จริงๆก็ได้นะ
ครับผมห้าหกห้าสี่หกสี่ เก้าสี่ก็กันครับผม
แม่น่ะเลขเลขไว้เจอเลขดังเพิ่นจ้อยเลขดังเขาเจ้าหลายสำนักเลขดังเขาเจ้าจักสิว่าจังไดเนาะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้มาฝากในบัดนี้ฝากไอ้ที่ ผีเขียนให้อยู่กระท่อมระหว่าง
เดินทาง
อำเภอปราสาทมาประโคนชัยนอนกลางคืนคืนที่เดินเท้ามาจาก ไอ้ศรีสะเกษที่เดินทางมาวัดห้วยขาแข้งนะอำเภอ
ครับปู่
ที่ปีผีปราสาทจังหวัดอุทัยธานีนะ
ครับ
ก็เลยได้ผีมาบอกมาเขียนให้ เขียนให้เป็นแล้วก็เขียนเขียนให้แล้วก็บอกบอกเป็นตัวพร้อมเลยเลยเบิ่งมันก็เป็นจังซั่นล่ะมันก็เป็นเลขหนึ่งเจ็ดกับ
ครับ
หนึ่งเจ็ดเท่านั้นล่ะเลขเจ็ดเจ็ดหนึ่งเท่านั้นล่ะตอนนั้นล่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งที่ปู่
จ้าเขียนให้เท่านั้นแต่ถามว่าเจ้ามาจากไส มาจากไสก็มาจากไสหลวงปู่ก็บอกโยมโลดแต่ว่ามันทางหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้อพะนะแล้วปะนี้ ที่ หลวงปู่บอกผมไปหลายๆนะห้าหกสี่มันมันดังเกินโพดพะนะ
ครับ
ครับ
ผมก็เลยมาบอกอีกไหม
บัดนี้คู่ขาคู่ขาก็ฟังอยู่ผีว่าจังซี่แหละคู่ขาก็ฟังอยู่ YouTube ดังเลยแต่ว่าบัดนี้เลยให้เลขไม่ให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งได้บ่พะนะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็เลยมา เลยเลยเลยเดินทางมาอีกเดินทางมาอีกอ่ะจังสั่นล่ะ ก็ได้ยังคือตัวเก่าอยู่
ครับ
กะหาหกสี่กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอะนะ
ห้าหกสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับพี่น้อง
จ้า แล้วก็บอกพี่น้องแหละครับยังแต่โทรหาหลวงปู่คือเก่าเด้อ
เลขบ่หลาย ห้าเจ็ดแปด
บอกหาเจ็ดแปดนะหาเจ็ดแปดงวดก้อนจิตโอนไปให้ดอกพนา
ครับ
แต่ว่าบริวารกันนะญาติโยมทุกคนทุกคนมันจะเป็นบาปเป็นกรรมนะปีไม่แล้วก็ขอให้โยมทุกคนทุกคนตั้งใจหันท่านซื้อได้ก็ซื้อรถ
ห้าหกสี่ครับผม
หาหกสี่นะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะ
ครับ นี่แหละปู่ก็ให้ตั้งแต่ต่องวด
ถ้าคันบ่ถือก็คือว่าแนวทางจะด่ากันจะว่ากัน
ครับ
เพราะว่าหลวงปู่ก็บ่ได้ว่าเด้มาขอเลขบัญชีหลวงปู่ไปแล้วสิบกว่าคนน่ะบ่โอนมาจากคนเลยบอกหลวงปู่ได้ตัดสินใจยังสิเด้
ครับ
ตัดสินใจย่างจากเอ่อ เอ่ออำเภอภูสิงห์จังหวัด ด่านขุนทด เป็นเวลานับนับนับคืนนับวันใดนะเป็นว่าแปดมือเก้ามือเด้เก้ามือ
ครับ
เก้ามือเต็มๆมาย่างไม้น่ะนะ
โอ้ ครับปู่
แต่เพิ่นเพิ่นเอาเงินไปบาทให้ก็พยายามก็บ่เอาบ่รับเงินโยมบ่รับเงินเด้อว่ายางอยู่ผู้เดียวคำใส่นอนหันแต่ว่าอนุญาตเถอะแต่ว่าเลี้ยงขึ้นรถนี่พระเจ้านิมนต์ขึ้นรถก็ขึ้นอยู่แต่ว่าขึ้นแล้วบ่ได้ขอเงินเพิ่น
ครับ
แต่ขึ้นรถปุ๊บพระเจ้าก็ พอนี้ได้หลวงปู่เด้อผมมาปากคนใช้ผมสิไปนั่งร้องนี่ลงนั่งร้องจะสิเห็นยอมรับแต่ว่าเพิ่นจะปัจจัยบ่นำเพิ่นดอกนะ
ครับ
บอกว่าแหละขำนะตอนนี้ฮอดวัดเรียบร้อยแล้ว
ครับฮอดวัดอ่าน
เอาย้ำอีกทีหนึ่งเด้อย้ำอีกทีหนึ่งจังน้อย
ครับปู่
เอ่อก็มาเที่ยวขึ้นบ้านใหม่หรือว่าทำบุญบ้านในวันที่ยี่สิบแปดนี่มื้ออื่นเนาะยี่สิบแปด
ครับปู่ครับปู่แม่นครับ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนและก็ขอให้น้ำเชี่ยและก็เข้ามาเที่ยวอย่าถิ่มอย่าป่าหลวงปู่พิภาษา
สาธุ ครับ
หลวงปู่พิภาษานี่ก็เป็นศิษย์หลวงปู่สวงตั้งแต่บวชปีสามหกมาเนาะ
ครับปู่
มาศึกมาศึกแต่เพิ่นตอนนั้นบวชมหานิกายเพิ่นมาศึกมาบวชเป็นธรรมยุทธ์
ครับ
เดี๋ยวนี้หลวงปู่เป็นธรรมยุทธ์นะธรรมยุทธ์ตะกี้บวชมหานิกายจากปีสามหกสามเจ็ดเพิ่นนะ
ครับ
เป็นนักกาขอให้ญาติโยมทุกคนปฏิบัติ เอ่อจิตใจให้มันคงแล้วก็อย่าตัวหลวงปู่หลายขอเลขบัญชีไปกับโอนมาอย่าเหตุแต่กันมันบ่ดี
ครับ
หลวงปู่บ่ได้ว่าดอกนะหลวงปู่ก็ย่างไปก็ว่าตายดามนานะพอดีหอด้านคุณทศแล้วทางวัดโทรไปพอดีเจ้าเลยรถไปหับหนาทั้ง หน่วยขายแข่งทางอุทัยธานีนะ
ครับ อืม ครับผมถึงวัดปลอดภัยแล้ว
ได้จุดตาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกคน เอฟ ซี ทุกคนร่วมฟังอยู่ รายการของ เก้ามาเชียร์ในขณะนี้
ครับ
บอกเบอร์โทรได้บ่นี่บอกเบอร์โทรได้บ่
ได้ปู่ครับผม
เบอร์โทรส่วนตัวเด้อถ้าอยากโทรไปหาหลวงปู่กะ สงสัยหยังก็โทรไปที่ศูนย์แปดสอง
ครับผม
แปดหนึ่งเก้า
ครับ แปดหนึ่งเก้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหกนะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์แปดสองแปดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกโทรไปปรึกษาได้เพราะว่าที่ว่าเลี้ยงเรียกเลี้ยงเบอร์หรือว่าเลี้ยงทำบุญทำบุญกับผมยังดอกลูก
ครับ
ทั้งลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นกลับมาเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิหลังนั้นกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้บ่ บ่ยังบ่มีโครงการหยังดอกเพราะว่าอยู่ซื่อๆก่อนนะ
ครับปู่ ครับ
ไม่มีขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกคนร่ำรวยเด้อและก็ขออายุมั่นขวัญยืน
สาธุครับ
ก็เอาก้อนให้จบนี่ก็ขอให้โชคดีจบดีวันนี้ก็อย่าลืมให้มาตะตองงวดเด้
ครับ
อห้าหกสี่
ครับห้าหกสี่
แล้วก็ให้ไม้กันหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเท่านั้นนะนะ
ครับ สาธุครับปู่
สี่หกสี่เป็นเก้าสี่ก็ได้เด้ออย่าลืมหกสี่เป็นเก้าสี่ก็ได้เนาะ
ครับ ครับปู่
อ่าขอเมื่อพรโชคดีทุกคนขอจะเลื่อนพ
ครับกราบนมัสการปู่ครับ
ร
เอาครับพี่น้องครับผม ครับปู่กะให้ตั้งแต่ต่องวดกับกับน้องอูน้ำชัยห้าหกสี่ครับพี่น้องเนาะ อ่างวดนี้ก็คลิปนี้คือเก่าครับผม ปู่มาย้ำแต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาอ่าระหว่างที่ปู่เดินธุดงค์ครับผมหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้อง ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะสามสิบธันวาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ